สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับคลิปนี้ก็เจอกันกับแนวทาง หวยลาวสตาร์นะครับแล้วก็ลาวสตาร์ VIP นะครับผมวันที่ 23 นะครับกันยายน 2568 นะครับ สำหรับแนวทางหวยลาวสตาร์นะครับก็ ยังหลุดนะครับเดินไม่ดีนะครับพี่ๆเนาะส่วนรอบ VIP นั้นมาสายรูดนะครับ ลาวสตาร์ผมให้ 3 กับ 9 นะครับผลที่ออก 480 นะครับ 48081 นะครับหลัก8เนี่ยก็มีนะครับแต่ว่าเราให้ 9838 เนาะเข้ามา 80 กับ 81 อันนี้หลุดไป ลาวสตาร์ VIP ให้ 0 กับ 4 นะครับผลที่ออก 980 กับ 27 นะครับออกตัวเดิมเนาะนะครับเนี่ยออกตัวเดิม 80 นี่ก็ 80 นะครับ ของเราไม่มีเนาะใครรูดที่ 0 เข้าไปที่ 80 นะครับผม เข้าไปที่ 80 ส่วนท่านใดที่ติดตามอีกสูตรนะครับเนาะที่ผมแนะนำนะครับว่า ท่านใดชื่นชอบในรอบลาวสตาร์ VIP สายวิ่งสายรูดนะครับ ให้สังเกตดูผลลาวสตาร์2ตัวบนล่างนะครับ2ตัวบนล่างเนาะเมื่อวานนี้ก็ 3 ตัวเลือกนะครับ801ครับท่านใดเลือก 0 กับ 8 นะครับพี่ๆมาเนาะ นะครับอันนี้สายวิ่งสายรูดนะครับในรอบ VIP เนาะ ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งนะครับเป็นอีกแนวทางหนึ่งครับ ก็ลองสังเกตดูนะครับพี่ๆส่วนลาวสตาร์ VIP เนี่ย ถ้าดูผลลาวสตาร์เนี่ย แล้วมาเสี่ยงโชคในรอบเนี้ย ก็มาเกือบทุกวันนะครับเนาะมาเกือบทุกวันนะครับแต่ว่าตัวเลือกอาจจะเยอะนิดหนึ่งก็ตัวเลือกอาจจะมีบางวัน4ตัวบางวัน3ตัวนะครับประมาณนี้เนาะตัวเลือกนะครับ ส่วน แนวทางในวันที่ 23 นะครับผมเดี๋ยวเรามารับชมกันนะครับชื่นชอบยังไงแล้วค่อยตามนะครับ ผมให้ไป นะครับที่เลข 9 กับเลข 5 นะครับ สายรูดนะครับให้ไปที่เลข 5 50 51 58 90 91 98 3 ตัวนะครับ3ตัว951นะครับ ส่วนลาวสตาร์นะครับ VIP ลาวสตาร์ VIP ได้เลข 5 กับเลข 9 นะครับ สายรูดนะครับให้ไปที่เลข 5 นะครับวันนี้ได้ตัวเด่นเหมือนกันเนาะ ขอให้ลาวสตาร์มา 9 กับ 5 เนาะจะได้ไหลมารอบ VIP นะครับ 52 57 58 92 97 98นะครับ3ตัวนะครับพี่ๆ952นะครับ ขอให้9กับ5ไหลเนาะ นะครับผม แนวทางเนาะลาวสตาร์กับ VIP นะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับกับแนวทางที่แอดวางให้ในวันนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ